ครับตอนนี้เวลาเกือบเกือบห้าทุ่มนะครับ ชอบมีคนถามว่า ผมเอาเวลาไหนไป ยุ่งเกี่ยวกับดนตรีเวลาไหนนั่งทำอะไรเกี่ยวดนตรีนะครับก็เวลานี้ครับเวลาก่อนก่อนจะเที่ยงคืน นี่ก็วันนี้ไปซ้อมโนราให้เด็กแล้วรู้สึกว่าลิ้นปี่ไม่ค่อยดี ก็เลยกลับมาตัดลิ้นปี่ใหม่นะครับก็ มานั่งตัดลิ้นปี่นะครับเหลืออีกนิดนึงกำลังจะเสร็จแล้ว นะครับ ก็มีเวลาเนี้ยครับค่ำๆดึกๆดื่นๆก็ หาเวลาว่างๆนั่งทำ อยู่ที่ภาควิชานะครับคนก็ไม่ค่อยจะมี เจอเด็กๆข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะครับเสียงปี่ก็คงจะไม่ทำให้เขารำคาญมากนัก แต่จะรำคาญหน่อยเพราะว่าเวลาตัดลิ้นปี่ใหม่ๆมันต้องลองนะครับพอลองแล้วเนี่ยมันมันไม่เป็นเพลง นะครับเริ่มจะได้แล้วเริ่มจะได้เด็กก็เริ่มจะไม่หนวกหูมากแล้ว นะครับนี่ก็จะได้ก็จะหนวกหูอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนคลายสมองจากเรื่องที่เครียดนะครับ